ล่าสุด พี่น้อง ฮะ ล่าสุดพี่น้องเอ้ย แห้งบักแห้ง ว่าสิมา <laughs> ฮิว คนเศร้าเมื่อเกี่ยวต่อ อ่าเสื้อค่อยเปียกเฮ้ย เสื้อค่อย อ้วนอ้วนดึงเสื้อกูเข้าห่มเนี่ยอ้วน แห้งอะไรพี่น้องเลย แล่นขึ้นให้หน้าตอนนี้สามโมงกว่าพี่น้อง จึงพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด เปียกบ่อนอนลูกชายก็ได้ อ่ะจับจับ จับถ่ายคลิป จับดีๆ
ฝนมาอย่างหนักบาดนี่ป้าข้าวก็เต็มไฮ่นา เฮ็ดจั่งใดพี่น้องบาดนี้
มาได้กองเลยค่ะ
เออแต่ละแต่ปีนั้นกันนั่นนี่นะ
ปีน่ะวะ
อืม เบิ่งแหน่พี่น้องพายุน่ะพบน้องก็บ่ทัน เกือบแล้วสิบเอ็ดไร่น่ะ แท้ข้าวก็สุกยังบ่อิ่มปานใดดอก หากกระเทินว่าป้าดำมามาแล้วคันบ่นั่นก็ลงมาเด้อว่า บ่แม่นค่อยได้น่ะ ตกตกยามนี้ซ้ำนี่น่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หือ
ห้ามแต่เขาห้ามห้ามเบิด เขาห้ามกระแก่ซองหลด เขาให้เกี่ยวลาย ห้ามเบิดเลย ลุงป้อมค่ะกับบ้านขึ้นพ่อหลด มา ว้าย เก็บมัดข่าวบ่เบิดบะ พี่น้องเอ้ยพบฝนละบาดนะ สามโมงกว่า ฝนเศร้าลงมาเกี่ยวต่อบ่ได้ยอม เออนะ ป้าอันน่ะตกฮะ ฝนเศร้าลงมาเกี่ยวต่อ โอ้ติ มึงดูน้ำพี่น้องจนหงตะคอง
เขาอยู่ทหารแล้วกูเปียก มือเลยเขาได้เก็บมัดเขา
มึงเลย
ขนาดป๊บคนยังได้เก็บมัดเข่าอยู่
เอามาเมิดหน้าเจ็ดไห้ก็ได้ โคตรนัก
โอ้ยมาเล่นปุ๊บคนมาได้เก็บของเข่าอยู่แล้วอ่ะ
อืม เป็นน้ำปลาร้านี่แหละ แม่น้องฮิรัน
ลูกชายว่าสิมาวานนี่บ่เห็นขึ้นเลย
อืมทีมงานเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
นะบอกลูกแท้ก็โทรหาอีรันมึงดู
เต็มเทียงนา ไปคือกัน เออ ตอนเช้านั้นพักผ่อน เออ เสียงแตกสวดๆพี่น้องเอ้ย
คนใต้คนกลาง
แต่ละปีเนี่ยบ่ห้ามหน่อยก็ห้ามหลาย บ่ยอมเศร้าอีกเด้อคนก็ได้ แดดออกแล้วเด้ฮะ หากบ่ยอมเศร้า กองเขา เฮ้ยไปคุดคล้องไหมเฮ้ย ไปกองเขานะ <coughs> ได้แปดเก้าไห้แล้วบ่ ประมาณน่ะเนาะแปดเก้าไห้ สิบเอ็ดหน้าน้อยนะ แต่มันบ่สุกนะเด้ ให้ลุงก็ไม่ได้เกี่ยว ว่างบ่ได้แล้วนะเนาะ ตีกันถูกงาน ไปงานได้ตีกันงานนั้น คนงานน่ะ อ่าสูดพี่น้อง ท่วมเที่ยงหน้าเรียบร้อย น้ำไหลเข้าตารางเรียบร้อยพี่น้อง <coughs> ก็บอกสิมาที่สิบเจ็ดสิบแปดละมาอีหลีเนาะ ไม่โกงค่ะมาจริง โอ้ยไผก็คือสิห้ำพี่น้องห้ำหลายถง คันสิว่าบ่พาวเกี่ยวเพิ่น หมู่เกี่ยวแซวๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย เปียกเนาะปีใดก็ได้ ปีใดว่าสิบ่เปียกก็เปียก เบิ่งผู้หน้า ตีกันอีหละคนงานก็ได้ มันบ่ยอมเศร้าเด้อฝนก็ได้ น้ำไหลเข้าพื้นแยงหมดพี่น้องเอ้ย กองข้าวหมุนแอบแยบ สิเกิดงอกฟ้าหั่นแหละ หน้าเจ๊ดำก็สิบกว่าไร่หน้าเฮาก็เจ็ดแปดไร่พี่น้อง จึง ท่วมเที่ยงหน้าเรียบร้อยผู้ไล่เขาเต็มเลย <coughs> สามโมงเช้าพี่น้องเขาเจ้าย่างขึ้น เราลงสองโมงยังเนาะ เออเกี่ยวชั่วโมงกว่า หมอฝนตกเทะลงมา พากันปบ มีลมนำอีก มันฮ้อนมาหลายมื้อแล้ว มันเหงามาหลายมื้อเลย อ่าตกคราวเดียวจนแบบเป็นแม่เลย คนยังมาทางใต้อยู่ เบิดเลยชาวนาพี่น้องเอ้ยจุก <laughs> จุกคักจุกแน่เศร้าแล้วก็เศร้าเถาะเทวดาเอ้ยโอ้ย
มานี่แล้ว
ลุยต่อคนเอื้อนแล้วพี่น้องไม่กลัวฉันไม่กลัว
หน้าทงนี่ปั๊บปั๊บคุมคุมเย็น
<laughs>
เย็นจนหนาว
ฉันไม่กลัวนี่เสร็จเสร็จตีนนี่ลูก
บ่ได้คอยได้พ้น
บริยบริยานเปียกหรือย่านแต่กล้องเปียก
มันบ่ได้คอยได้พ้นเด้อ
หายก็เดือนแปดเดือนเก้าไม่กลัวค่ะไม่กลัว
ห้ามแต่ห้ามดอกไม่ห้ามเขาห้ามหรอกว่า
<laughs> เขาจะมาฮื้อตะพูดเห็ดแล้วก็คืนพิษเอาเลยแล้วพาสิได้กินปลาหนามค่ะนะน้ำเต็มเดินเลยกองขาวก็เปียกหมอนหยอดเกี่ยวแท่นี้แหละก็แหละตัวนี้เด้ตัวเทิงเด้ตัวเทิงนี่ก็เกี่ยวเลยแหละตัวนี้ก็เกี่ยวรถงัวกินงัวกินมันยากงัว เปียกแล้วก็เปียกซะอยากห้ามหลายคันบ่ห้ามแล้วตายแก้ขาตายคันบ่ได้ห้ามเลยห้ามซะปีใดว่าสิบ่ได้กินข้าวเปียกข้าวโม่บ่มีพี่น้องเอ้ยถูกปีพัดแต่ว่าเฮาใหญ่มานี่นะป้องสูงๆแล้วเด้อ <laughs> ป้องสูงๆโลดเจิงบ่พี่น้องพูนมันเกี่ยวถึกลมอยู่บ่อีอ้วนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นพรบ่เฮ้ยเฮ็ดเป็นพรบ่เฮ้ยแหน่เป็นนั่นแหละเฮ็ดห่างๆเอายายเอาก็ได้อะข้อเฮ็ดเป็นพรยายยายเอาหั่นนะ
ไปนำ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นพรนะเลยหักยายเอาเฮ็ดปองสีสูงๆ
เอาเขาเอาไปปั๊บปั๊บปั๊บเขาแม่
เฮ็ดพรละสี่กรัมสี่กรัมหั่นนะมันอยากห้ามอ่ะมันห้าม
ได้แล้วนะ
อืม
เจ้าก็ต้องแม่ก็เลย
ปีใดว่าบ่ได้ว่าสิบ่ห้ามนะบ่มีห้ามทุกปี
โอ้ยห้ามของเจ้าดอกว่าพี่สมัครได้ทั้งแต่ไหน
เออผู้ผู้มาดแลกเปียกคักเปียกแน่
ได้ค่ะจะดู
เขาฮักกับคนขึ้นซ่องรถไถ
ใช้กับค่าอีกรอบได้
เอามึงเอา
ใช้ค่าได้
เอาเอายู่ยู่ยู่เอาเอาขึ้นบ่ขึ้นเฮ้ย
ถึงเนาะ
บ่ขึ้นนักคนนำแล้วเจ้า
เขาเปียก เขาเปียกเว้ย
เขาเปียกโอ้ยพี่น้องก็จะแม่นลำบากค่ะชาวนาเนี่ย
นี่เรื่องการเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอา
<coughs>
โอ้โหต้องอยากซีรีส์เลย
อัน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 หน้าถูกที่
สบายดีพี่น้องมันเนอะผมมีประมาณคน
มานได้
มันโตที่เด่นที่เด่นใจอืมก็เก็บบ่งาม
อืม ลงโลดนี่พูนยายเคผู้
จะมาถ่ายคลิปนี้เออว่ามันแบบนี้นี่เราจะไปดูกันแล้ว
<coughs> ว่าสิวิตพ้นบ่วิต ตัวนี้ก็บ่วิตพ้นคือกันเอาขึ้นไปกองไว้ก็น้ำพ้นไหลถือคือเก่า เจ็ดไร่นี่นะ เอาไปแห้งก็แห้งพี่น้องเฮ็ดซะมันเบิ่งดู มันสิตกจักมื้อ อย่าให้ห่วงมันลงน้ำนะฮัม ตัวใหญ่ห่วงมันลงน้ำเด้อ ปองสูงๆโลด ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ เออประวัติศาสตร์ <laughs> ฮิ มาเกี่ยวหน้าใจซ้ายแดกแข่งพ้นเขาจึงหดอยู่ดอก <laughs> ตากอยู่หาแดดพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าคนกับยากนะว่าคนอ่ะคนก็เก่งเก่งไข่คนงานน้องแข่งขัน
<laughs> แม่ของหน้าเม้นแต่แขว <coughs> บ่าวบอยพี่น้องเอ้ยทีมรถไถเรียบร้อย อยู่บ่ขึ้นเด้อเขาจะให้เบิ่ง เพิ่นหาก็ได้สองรถสามรถเนาะ อันนี้น่ะพี่น้องดำๆคุมุมในเหงาเสือกนะ คนเมื่อเบิ่นน่ะเนาะ เพิ่นก็ห้วยหลายเติบแล้วเนาะมื้อนะฮะก็มากู้มานี่จ้างคนมื้อหั้นเด้ โอ้ผู้ใดกับพี่น้องเอ้ยพอแล้ว นี่ก็เกี่ยวมันกุ้มมื้อซะ หาหาโมงก็ขึ้นพี่น้อง แล้วก็เสิร์ฟเอ้าเจ้าของก็ได้ ถ้ามันแดดก็ประมาณสองแดดก็แห้งพี่น้อง จะแม่นฝน หัวหน้ากลางจ้องย่างขึ้นนะ เปียกได้ฮะผู้กลางจ้องก็ได้ แล่นขึ้นมาแต่ไร่นาผู้บ่ได้ถ่ายเขาคลิปถ่ายนำบ่ทัน เป็นจั่งใดไผจมฮ้อนนะสมเด้ ก็มีแต่อยากฮ้อนฮ้อนหลาย เฮ้ย <laughs> จมมีแต่จมฮ้อนแล้วนั่นแล้ว มันเป็นได้แล้วนะบ่บัดนี้นะ
ใจละบ่ แล้วถ้าคือคุกเขาอ่ะ
สมใจแล้วบ่บ่เถียงเธอนี่นะเธอบ่ฮ้อนอีหลี บ่ถือกรุ๊ป
แล้วมันขาดบ่ เพราะมันมันยังมันเด้อเอาคนว่าตกมาละ โอ้ยกูต้องเทหน้าไปเลยแล้วกันจะตั้งเกี่ยวกับก็ได้เลยนะ
โอ้ ขึ้นเกี่ยวก็ขึ้นเกี่ยวอยู่ขั้นไทนาเฮ้ยเจ็บตีนก็อู้อุกเด้
ปะต้า ปะต้าเมื่อนี่ข่อยสิน้ำล้างแก้วลงไปเบิ่งเขา
แม่มาคอดแม่มาคอดปลาลงหลี่ปะจัก
ต้า ข่อยสิต้องไปกินหัว มาหลายอยู่แต่บ่
โอ้ยน้ำ ให้หน้าจนว่าหงที่ยังสิว่าบ่มีน้ำ
ไม่หนักแม่นอ้าวแต่แดกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นมันตายบนมา
<laughs> นักเป็นนักบ่ ข้าแต่คุยผู้บ่าวหน่อยนะอู้
นักขนาดเขานะ บอกให้ว้าว
โอ้ขายกับสามสินะ
เอาไปขายเด้อ
อืม สิปั่นขาย
ผ่อนคลายเด้อ
ไปปั่นนะจ๊ะจะกินจ้าสิปั่นพอแล้ว
<laughs> รถภาษีแขนตายซะหนูซื้อผมมาปั่นหนึ่ง
แค่แอกแอกนะ แดนมันหนาวเห็นบ่
อืมห่างแตน
เห็นท่านออกซ้ำ
มันหนาวแหงโอ้ยฝนขนาดพี่น้องเอ้ยเป็นตะเงิดยังวะ
แตนคนกับนาวคือกัน
สมว่ามันห่อนเนาะ
อืม
ห่อนแท้ห่อนว่า
มันเห็ดหยอกซื้อ
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวมันน้าวันนี้เลยจ้ะ ฝนตกเลยหยอก
คนหยอก อันแรกว่าคนห้องคนนี้เห็นยินว่า